R สี่สาม สี่สอง S เวอร์ชันสอง จะมีอารมณ์การติด boost ที่ช้ากว่าพวกนี้ก็จริง แต่จังหวะ
ค่ะ
boost มันมาคือเหมือนพายุอ่ะ
อ่ะ
อยากให้เห็นว่ามันแตกต่างกันยังไง ต่อไปก็จะลองว่าตั้งแต่เข็มกระดิกลากมาจน boost เต็ม สี่สิบ กี่พันรอบ ประมาณเกือบเกือบ สามพัน นะ เดี๋ยวลองสับแบบไม่ยกคันเร่งดูเกียร์สี่เหมือนเดิมเริ่ม เห็นนะ เห็นแล้วว่าสับเกียร์แล้ว boost ก็ไม่ได้ตกลงมา เหมือนที่บอกว่าลูกนี้เหมาะสำหรับช่วงขับคือช่วงกลางๆ
ค่ะ กลาง
นะครับ ไม่ได้ติด boost ไวมาก ไม่ได้ท้ายมาก
ค่ะ
เลยบอกว่ารุ่นนี้รุ่นขายดีเพราะว่ามันอยู่ในช่วงกลางๆ
กลางกลาง